นะคะนี่เด็กลงไปกว่านี้อีกนิดนึง
ครับ
ไม่นิดละนิดหน่อยนะคะคือช่วงนี้เด็กเขายังไม่เปิดเรียนก็เยอะนะคะแล้วทีนี้ก็เรียนออนไลน์เรียนบ้างไม่เรียนบ้างบางทีก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
อืม อืม
ล่าสุดมีคลิปหนึ่งออกมาค่ะให้บวกเลขปกติสองบวกสามก็ต้องได้ห้า
สองบวกสามห้าถูกต้อง
อ่า สี่บวกสองก็ต้องได้หก
อ่า
แต่ว่าแหมสงสัยน้องไม่ได้ไปเรียนนานนะคะไปฟังดูค่ะว่าน้องบวกได้เท่าไหร่
ทำไมครับ
หายใจลึกหยุดร้องอึ๊บมีอยู่สี่
มีอยู่สี่
บวกเข้าไปอีกสอง
บวกไปแล้วมีสอง
รวมกันเป็น
งงเป็น
เท่าไหร่สี่แล้ว
สี่เดียว
ห้า
ห้า
หก
หก
รวมกันเป็น
เจ็ด
มึงจะบอกนะว่านางกับยายสอน หายใจลึกหยุดร้องอึ๊บ
คือ คนที่เสียงที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็คือคุณพ่อ
มีอยู่สี่
เหรอ
เออคุณพ่อนะคะ
อันนี้ร้องไห้หรือว่าหัวเราะ
<laughs> ทั้งสองอย่าง
เหรอ
เออทั้งไม่อยากเรียนอ่ะไม่อยาก
รวมกันเป็น
โอ
เรียนแต่พอบวกมัน
้
เท่าไหร่
ก็ผิดนะคะเออก็
สี่แล้ว
อืม
เลยสอบถามไปที่คุณพ่อนะคะคุณพ่อบอกว่าน้องเนี่ยชื่อว่าน้องเนมอน
รวมกันเป็น
อืม
น้องเนมอนตั้งมาจากโดเรมอนนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาชอบคุณแม่ตั้งให้หรือเด็กชายธีรเดชคำบางอายุห้าขวบอยู่ชุมแพขอนแก่นนะคะ
อ๋ อ อืม อืม อืม
ตอนนี้เรียนออนไลน์ค่ะอนุบาลสอง
อืม
จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยเนมอนเนี่ยพยายามจะทำการบ้านเพราะว่าไม่ได้ไป
หยุดร้อง มีอยู่สี่
อืม
โรงเรียนนะคะ
บวกเข้าไปอีกสอง
เออแต่ว่าแหมทำไปก็ร้องไปไม่รู้ห่วงเล่นหรือเปล่านะคะ
รวมกันเป็น
อืม
เออ
เท่าไหร่สี่แล้ว
สี่เดียว
ห้า
ห้า
หก
หก
รวมกันเป็น
<laughs> เนมอนเนมอน
อืม แต่ตัวโตนะ
ตัวโตค่ะห้าขวบนะคะเออ
เออ ก็สงสัยจะฝืดนะ ไม่ได้ไปโรงเรียนนาน นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นไปได้นะฮะ คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์บางทีก็ลืมไปเลยนะ
อืมโอ้อย่าว่าแต่คณิตศาสตร์
อ้าวก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
อย่าว่าแต่คณิตศาสตร์ลืมเลยคุณกำภู
อืม ทำไมครับ
หลานดิฉันยังจำหน้าอาไม่ได้เลยเอาจริงๆนะ